สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อแบตเตอรี่โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตรุ่น สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ มีตั้งแต่แพ็คแบบ หนึ่ง ก้อนขึ้นไปนะครับ ความจุ หนึ่ง ก้อนอยู่ที่ หกจุดห้า แอมป์หรือว่า หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับใส่โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้คือที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้แรงดัน สามจุดสอง โวลต์ หกจุดห้า แอมป์นะครับ อันนี้ของเก่าแบตเสียนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟหลอดตุ้มโซลาร์เซลล์หรือว่าหลอดริโบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้แบตเสียเหมือนกันนะครับ ผมถอดออกแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ และแบตเตอรี่รุ่นนี้สามารถใส่กับโคมไฟ ยู เอฟ โอ โซลาร์เซลล์ ไฟถนนโซลาร์เซลล์ ไฟหลอดตุ้มโซลาร์เซลล์ โคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ หรือว่างานซ่อมและงาน ดี ไอ วาย นะครับ